ฝันเห็นคนมีเพศสัมพันธ์กัน ฝันแบบนี้อาจจะดูทะลึ่งตึงตังไปสักหน่อยนะคะ แต่ความฝันแบบนี้จะบอกอะไรเราได้บ้าง ถ้าคุณฝันเห็นคนมีเพศสัมพันธ์กันช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะ เพราะมันมีโอกาสที่จะถูกก้าวก่ายในเรื่องของหน้าที่การงานได้ ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ มีโอกาสเสียเงินให้กับเพศตรงข้ามนะคะ แต่คุณดวงดีในเรื่องของโชคลาภ เรื่องของความรักค่ะ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนัก แต่ให้ระมัดระวังค่ะ ตัวคุณนี่แหละจะมีคนอื่นเข้ามา คนโสดจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาพัวพันนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่มีเจ้าของด้วย ทีนี้เวลาเราฝันเห็นคนมีเพศสัมพันธ์เนี่ย ถ้าคนนั้นนะคะ เป็นคนที่เรารู้จักเขานะคะ แล้วเราไปฝันว่าเขามีเพศสัมพันธ์กับใครก็แล้วแต่ ตรงนี้ให้ระวังค่ะ ในเรื่องของความรักที่ความรักของคุณเนี่ยอาจจะมีโอกาสเกิดรักซ้อนได้ ส่วนการงานนะคะ ถือว่าดีทีเดียว เพราะว่าจะเป็นช่วงที่คุณจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากคนรอบข้าง การทำงานเป็นทีมค่ะ จะประสบความสำเร็จอย่างดีเลยทีเดียว แล้วยังมีดวงของการมีโชคลาภ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังคือในเรื่องของสุขภาพค่ะ แต่ถ้าเป็นคนที่คุณไม่รู้จัก แล้วคุณไปฝันเห็นคนที่ไม่รู้จักเนี่ยเขามีเพศสัมพันธ์กันนะคะ เขาบอกว่ามีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภแบบฟุกๆค่ะ แต่ในเรื่องงานจะต้องระวัง เพราะจะมีปัญหาบ้าง โดยเฉพาะในเรื่องของคู่แข่ง ใครทำงานมีเรื่องของการแข่งขันนะคะ มีโอกาสที่จะเสียเปรียบเขาได้ ความรักของคุณยังราบรื่นนะคะ แต่คนโสดต้องระวังสักนิดหนึ่ง เพราะจะมีคนที่เขามีเจ้าของเนี่ยเข้ามาพัวพันเข้ามาผูกพันกับคุณสำหรับเลขเด่นนะคะ จะเป็นเลข 2 เลข 0 เลข 8 เลขรองค่ะ 2 3 5 4 1 9 9 7 3 3 4 1 8 8 5
เสริมดวงปัง วอลเปเปอร์เสริมมงคลที่แอปพลิเคชัน MThai พิเศษออกแบบโดยนักพยากรณ์ชั้นแนวหน้าระดับประเทศ ผ่านพิธีบวงสรวง พร้อมฤกษ์มงคลเปลี่ยนวอลเปเปอร์เฉพาะคุณ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MThai ได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store